สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางฮานอยจะฮานอยมัดรวมแนวทางของวันเสาร์จ้าวันที่สิบสามเดือนเก้ากันยายนจ้าสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า สำหรับผลฮานอยมัดรวมของวันที่สิบสองวันศุกร์จ้า สำหรับแนวทางเลขเด่นนี่ให้เด่นห้ากับเจ็ดกันเด่นแปด ผลน้อยรอบแรกเฉพาะกิจหนึ่งสองสี่ล่างห้าเก้า บนนี่พลาดไปจะหนึ่งสองสี่เฉพาะกิจล่างห้าเก้านี่เขาตรงๆจะมาตัวเน้นจ้าเปิดมาก็คือปังเลย สำหรับน้อยรอบพิเศษจ้า แปดสองเจ็ดล่างสองห้าสองบนสองล่างสองเจ็ดสองห้าบนล่างจ้าเด่นของเฮามา หามาบน อ่าหามาล่างสองหาจับคู่พลาดไปเจ็ดมาบนสองเจ็ดสองบนสองล่างสองเจ็ดสองหาบ่ได้จับเลย เด่นของเฮามาทั้งบนทั้งล่างจะเด่นหามาล่างเด่นเจ็ดมาบนจับคู่พลาดไปทั้งบนทั้งล่างโอ้โหสองบนสองล่างสองเจ็ดสองหาเนาะ ไปต่อจ้ะสำหรับน้อยรอบปกติหกแปดหกล่างสองหกสองเดินดีจ้ะสองสี่สองห้าสองหกเฉพาะกิจถึงรอบปกติโอ้โห หาสำหรับแปดหกของเฮาเข้าตัวเน้นเด้อจ้า บนรอบปกติ ตรงๆชุดกัน สำหรับน้อยรอบ วี พี จ้าห้าเจ็ดห้าล่างศูนย์ห้าปาโทหาบนหาล่างอันนี้รอบรอบปกตินี่ก็หกบนหกล่างอีกเนาะ สำหรับ น้อยรอบ วี พี ก็หาบนหาล่างน้อยพิเศษก็สองบนสองล่างโอ้โหหาน้อยเมื่อนี้เนาะ หาสำหรับหาหาเจ็ดหา วี พี บนนี่สุดสามตัวบนบอได้จับหายจ้าโอ้ยตายตายเบิ่ง หาเจ็ดหาจะเลขเด่นของเฮาเลยนี่หานี่มาทางลักร้อยราคาลักหน่วยเนาะหาเจ็ดหากับบอได้จับเด้อจ้าสำหรับสามตัวบนจ้าหาสำหรับเจ็ดหาคู่เด่นของเฮานอนมาเลยจ้า จับได้หาเจ็ด เด่นหามาเด่นเจ็ดมา ล่างศูนย์หานี่จับคู่พลาดไปอีกจ้าเด่นเจ็ดจับหายแต่เจ็ดศูนย์สำหรับหาศูนย์บอได้จับจ้าหาหกหาเจ็ดหาแปดหาเก้ามาหาศูนย์ เด่นหารุ่นหาของเฮานี่มาเด้งเด้งกันเลยทีเดียวเนาะโอ้เด่นเดินดีเนาะจ้าเมื่อนี้เนาะ หาเมื่อวานนี่ก็เด่นเดินดีเนาะจะจับคู่พลาดไปหลายคู่อยู่เนาะ สุดสามตัวนี่ก็พลาดไปจ้ะสุดสามตัวหาเจ็ดหากับบริจับให้เนาะ สำหรับน้อยพิเศษกับแปดแปดสองเจ็ดของเฮามีสองศูนย์เจ็ดเด้อจ้า อ่าโอเคถือว่าว่าสิจับบอกเขาก็ถือว่าเขาสามน้อยอยู่เนาะเด่นของเฮานี่มาครบทุกอนูเลย สำหรับเลขเด่นนี่ โอ้ ครบสี่น้อยเลยเนาะแต่จับคู่พลาดไปโอ้หลายคู่อยู่ตัวนี้ อ่าถือว่าจับคู่เขาสามน้อยเนาะพลาดแค่รอบพิเศษจ้ะสองเจ็ดกับสองหาเท่านั้น อ่าเกือบ เกือบ โอ้โห เกือบฟุกเลยตัวนี้ว่าง่ายๆกันแล้วเนาะ สองเจ็ดสองห้า ศูนย์ห้าจับบ่ได้ อ่าโอเค อ่าสำหรับมื้อนี้ตามต่อจ้า สำหรับแยกน้อยเมื่อวานนี่น้อยน้อยน้อยแยกในให้สามมาหนึ่งเนาะ ถือว่าโอเคอยู่มาหน่อยแต่มาเนาะอ่าสำหรับมื้อนี้ลุ้นกันต่อจากกับแนวทางฮานอยของเฮาจะแนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็รอลุ้นเนาะจ้าเอาก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางมื้อนี้ก็ฝากด้วยละกันเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันจ้าพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมใหม่ๆก็ ถ้ายังบ่ทันได้ติดตามอย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เนาะจ้ะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่อาจอยลงให้จ้าสำหรับมื้อนี้เลขเด่นนี่ให้เด่นสี่กับแปดจ้า จับคู่เด่นสี่ สำหรับเด่นแปดจับคู่ สำหรับแนวทางมื้อนี้ขอกันเบิ้ล ระวังเบิ้ลเลขเด่นไว้ด้วยละกันเนาะสี่สี่ แต่แนวทางมื้อนี้ มีแค่เลขเด่นมีแค่เลขเด่นฮานอยมาร่วมส้นสี่สี่ ระวังไว้สักนิดหนึ่ง สำหรับตัวกันจากกันเด่นสาม สามสี่สี่สามตัวเดียวกัน สามตัวบนจะสี่ แปดสามเลขเด่น สองสี่เจ็ด ห้าสองหนึ่ง หนึ่งเจ็ดห้า สำหรับตัวเน้นจ้าสามตัวบนมื้อนี้เน้น สองสี่เจ็ด สี่แปดสาม กันสามหกสามเจ็ด สี่สี่ แปดสอง แปดสาม สี่เจ็ด สี่แปด ฮานอยมันร่วมคือให้ร่วมถูกน้อยจะเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี จะแต่ก็ขึ้นอยู่กับพี่น้อง เอฟ ซี แต่ละคนแต่ละทานจะมักอยู่ในฮานอยรอบใดเปรียบเทียบกันเบิ่งได้จ้า มีตัวมักคอยตามเนาะขออนุญาตเนาะจ้าคือเก่าจะมีตัวมักตัวชอบคอยตามจะบ่มีตัวมักตัวชอบอันนี้ก็คือสามารถปล่อยผ่านได้จะขอให้โชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าถ้าบ่มักมัดรวมก็มีแยกน้อยให้รับชมจะลงให้สองสูตรเปรียบเทียบกันเบิ่งได้จ้ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละกันจ้า